คลิปนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งเลนส์ protector ของ S23 Ultra นะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมี ตัวเลนส์2ซองนะครับ มีดวงใหญ่ 3 ดวงเล็ก 2 นะครับ แล้วก็ ซองทำความสะอาดนะครับ ขอแจ้งนิดนึงนะครับ อย่างขอบกล้องของ S23 Ultra เนี่ยตรงขอบตรงเนี้ยมันจะมีเป็นร่องใช่ไหมครับ บางเครื่องจะมีขนแบบเนี้ยไปติดอยู่นะครับ นั่นคือ ต้องทำความสะอาดให้หมดนะครับ ไม่งั้นมันจะมีฝุ่น ใช้แปรงสีฟันแปรงเบาๆได้ครับ แปรงทำความสะอาดให้หมดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาทำความสะอาดด้วยการ ใช้ซองนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้แผ่นแอลกอฮอล์นะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดเป็นฝ้าได้นะครับ ใช้ผ้าเช็ดนะครับ เช็ดก่อน เช็ดคราบมันเช็ดคราบอะไรออกก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ใช้แผ่นนี้ แปะแล้วก็ลูบ เพื่อดึงฝุ่นออกให้หมด อย่างมุมนี้มัน มีฝุ่นอยู่ลอกให้หมด แกะซองนี้ออกมานะครับ เลนส์รุ่นนี้นะครับจะค่อนข้างบางนะครับ คือมันจะบางมาก เพราะว่า ไม่ทำขอบยาวเพื่อไม่ให้มันเวลาใส่เคสบางเคสแล้วมันจะ รูดกันนะครับ ก็เวลาลอกกาวนะครับ ก็คือกดรูปหลังกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยลอก ดูว่ากาวหลุดไหมกาวหลุดติดออกมาด้วยไหม ถ้าไม่หลุดติดออกมาก็ค่อยๆลอกออกได้เลยครับ แล้วก็จับเบาๆนะครับ จากนั้น ก็มาวางตรงขอบดำนะฮะ วางลงไปครับ มันจะติดอยู่บนขอบดำเลยนะครับ ทำให้ใส่เคสได้นะครับ จากนั้น ก็กดลงย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อเห็นด้วย เริ่มมีคนมาให้ติดบ้างยังครับเนี่ย หรือเพิ่งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดวงเล็กนี่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะดวงเล็กขอบมันจะเล็กกว่านะครับ ค่อยๆลอกนะครับ ติดเสร็จแล้วกดย้ำนิดนึงนะครับ เพราะให้กาวมันดูดแน่นขึ้นนะครับ ติดตั้งเสร็จก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและอุดหนุนครับ ขอบคุณครับ